คอกเร็ว คอกเร็ว วันนี้มาเอาเข้าไวหน่อยนะครับ 4 โมงเย็น แดดยังร้อนอยู่นะครับ แต่ว่ามีธุระไปด้านนอกก็เลยต้องรีบมาเอาเข้านะครับ คอกเร็ว คอกเร็ว นู่นครับ มาแล้วครับ จะวิ่งมาแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่ามีหญ้าล่อไว้ที่คอกนะครับ พอเห็นเราเกี่ยวหญ้าเอาไว้ที่คอก เขาก็รีบมาเลย เราทำให้เขา นะครับ ทำให้เขาชินแล้วเขาก็จะแบบนี้แหละครับ เอาเข้าไม่ยากครับ เรียกคำสั่งเดิมๆ เขาก็จะเข้ามาเลย ไปคอกเร็วคอก นี่ครับ แดง ไอ้บีที บราวนี่ครับ กำหนดคลอด 17 นี้นะครับ อาจจะคลอดก่อนก็ได้ นู่น สองแม่ลูกครับ แล้วก็ไอ้ดัมมี่ ตัวนี้จะยากหน่อยครับ เพราะว่าผูกเชือก เพราะว่าดื้อกว่าเพื่อน เดี๋ยว ต้องถือเชือกครับตัวนี้ ไม่งั้นจะชนเขา จะชนตัวอื่นครับ กล้องจะสั่นนะครับ ถือกล้องมือเดียวเนาะ ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าคอกก่อน เดี๋ยวนี้จะไปชนเขาครับ เพราะว่ามีวัวท้องอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้ชนตะพึดเลยเลยนี่ครับ